สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ คิว อาร์ สิบ นะคะ วันนี้แนทไม่ได้มาเล่นเกมนะ วันนี้แนทมาสอนการลงแมป Minecraft สำหรับใครที่เล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ด ก็เหมือนกันเลย ลงเหมือนกันเลย ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าเอ่อพอโหลดโหลดแมปอะสมมติว่าแนทอยากโหลดแบบนี้ แนทก็จะคลิกเข้าไป อืม แล้วก็หาที่เขาวางเอาไว้ นี่ ตัวเกม หนึ่งจุดเก้า ก็โหลดตามเลย คลิกเข้าไปแล้วก็กดปุ่มสีเขียวนี้ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเป็นไวรัสหรืออะไร เพราะว่าแนทพิสูจน์มาแล้ว โหลดได้ แล้วก็วางไว้บนเดสก์ท็อปก็ได้ ง่ายๆดี แนทจะสอนด้วย ก็เลยวางไว้บนเดสก์ท็อป รอสักแป๊บนี่ก็เสร็จแล้ว ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้ ให้เราวางไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจ ก็มาที่ตัวเกมนี้ ทุกคนเห็นไหมตรงนี้ อ่า มันจะเป็น เอ่อ ตัวเกมที่แนทเอาไว้เล่น ให้ทุกคนคลิกขวา ไปที่ Open File Location โอเคนะ เอาใหม่นะ คลิกขวา File Open File Location เข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้มาให้ ก็มันจะขึ้นว่า .minecraft สำหรับใครที่ไม่รู้แบบ เอ่อ อันเก่าๆ ทุกคนก็จะชินกับเปอร์เซ็นต์ A P P D A T A แล้วก็เปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่แบบชินกับสมัยเมื่อก่อนนะคะ ก็นี่ใช่ไหมก็มันเข้าได้เหมือนกันอะอ๋อ มันที่แถบเมนูนี้ก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์ app data นะคะ อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะคลิกขวา open location ก็ได้ เพราะว่ามันมันง่ายดีนะว่ามันตรงนี้มันง่ายกว่าที่ต้องพิมพ์ แล้วก็มาที่ save แล้วก็ลากไฟล์นี้มาเลย นี่ แล้วเราก็จะได้ไฟล์ตัวเกมนี้มาเล่นแล้ว ก็ปิดนี้ไป ปิดนี้ไป ชื่อ ชื่อแบบโบอะไรใช่ไหม ก็ปิดไป แล้วก็เปิดเกมดู โอเค ก็เข้ามาที่ตัวเกมกันแล้วนะคะ ก็นี่ มันก็จะอยู่ในนี้ จะเอ๋ นี่ แมปที่เราลงเมื่อกี้เลย เขาให้เล่น หนึ่งจุดแปด บวกขึ้นไปก็เล่นได้นะคะ หนึ่งจุดเก้า ก็เล่นได้ นี่ ก็ลองเข้ามาดู นี่ ก็เข้ามาในแมปได้นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แนทก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้แนทก็ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย